โดยส่วนตัวแล้วนะคะก็ดูในเรื่องของแบตเตอรี่ซะส่วนใหญ่แล้วก็ไปดูคุณเอกเนี่ยแนะนำเรื่องแบตเตอรี่แล้วรู้สึกประทับใจก็เลยเลือกแบรนด์นี้
ศึกษามาเยอะแล้วนะครับ ก็คิดว่าแบรนด์ BYD เนี่ยแหละนะครับผมที่แบตดีกว่าคนอื่นเขาแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับ
ชอบโดยส่วนตัวแล้วนะคะชอบในเรื่องของรถ SUV อยู่แล้วนะคะแล้วก็ ความใหญ่ มากกว่าตัว Dolphin เราก็เลือกตัวนี้เลยค่ะก่อนหน้านี้เคยไปไอซ์แลนด์เนาะเขาค่อนข้างรณรงค์ในเรื่องของการใช้รถสันดาปน้อยลงเพราะว่าลดโลกร้อนเราก็เลยสนใจในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยกันนะครับผมก็มาช่วยกันลดโลกร้อนนะฮะก็ใช้รถไฟฟ้านี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมอย่างน้อยๆก็จะได้เป็นมรดกตกทอดส่งต่อให้กับเด็กๆรุ่นหลังเราสักนิดก็ยังดีครับ ครับ